เป็นเห็ดก่อ งามๆอยู่ครับ อีกดอกหนึ่ง อืม อีกดอกหนึ่ง อืม งามอยู่ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเลาะโคกครับ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเฮาเลยครับมื้อนี้ สำหรับเช้านี้เนาะครับ เป็นเห็ดก่อ ดอกงามๆอยู่ครับ หน้าแตกๆแต่ว่างามอยู่ มื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องขึ้นมาเขาบังเหยเด้อครับมื้อนี้โคกเก่าโคกเดิม ครับเห็ดชุดแรก งามๆอยู่ครับ อืม สองดอก เห็ดก่อแดงอีกดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ ดอกแตกๆครับ เห็ดนาแลครับ ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ่งเหลืองครับ ดอกงามๆเลย เห็ดปวกน้อยครับ มีอีกสามตุ่ม สองดอก เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ หน้าแตกแล้วครับ เห็ดนาแลครับ เห็ดเพิงแดงครับ เพิงนกยุงครับ ดอกหนึง เห็ดก้ออีกครับ ออกห่างๆ โอ้สวยสียางมาพอ อืมดอกหนึง เห็ดก้อเข่าครับ บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ดนกเขาเนาะ อันเดียวกันนะครับ หน้าแตกคือกัน จ้ะ นี่หน้าแตกหลายแล้วครับบ่เอาดอก อืมแตกหมดแล้วครับ อืม แตกมุนเอเล่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันพาพี่น้องเฮามาเลาะโคกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้เฮาก็มาเลาะโคกเขาบังเหย ขึ้นท่าบ้านซับมงคลนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สิบสามตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาเบิ่งความหมานสำหรับเช้านี้ ความหมานอันน้อยนิด เห็ดกะนาแตกๆครับ <laughs> เป็นเห็ดกอครับส่วนเห็ดอันอื่นนั่นบ่เห็นเลยครับมื้อนี้ ได้เห็ดกอกับเห็ดหน้าขาวมา เห็ดผึ่งนกยุงก็ได้มาดอกหนึงหรือจังใดนี่ล่ะ ส่วนเห็ดอันอื่นนั่นมื้อนี้ถือว่าห่างคักแล้วครับแต่ว่าก็ได้เห็ดกอเข้ามาสี่ห้าดอก ก็ยังเป็นเห็ดกอแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับสำหรับช่วงนี้เนาะเพราะว่าเห็ดอันอื่นนี่ค่อนข้างที่จะยุบไปแล้วล่ะครับ จังใดก็ลุ้นนำกันล่ะครับสำหรับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำใดเพราะว่าเห็ดนี่ ห่างคักเลยครับสำหรับเช้านี้เนาะ สำหรับพี่น้องเฮาที่สอบถามว่า อีกจัก สี่ห้ามื้อหรือว่าออกพรรษา สิมาเก็บได้บ่ซั่นโอ้โหผมก็บอกบ่ถือคือกันเด้อครับตั้งแต่มื้อนี้มันก็ห่างคักแล้วเนาะครับเนาะ ไปเลยครับลุ้นนำกันเลยว่าสิหมานส่ำใดสำหรับเช้านี้ครับ เบิ่งเห็ดดอกแรกรอบเช้าของเฮาเลยครับ อืมพี่อีกดอกหนึ่ง บานตรงซึ่งอยู่เอาได้บ่ล่ะเนี่ย อืม อืม งามอยู่งามอยู่ อืม ดอกน้อยก็ต้องได้เอาครับมื้อนี้ <laughs> เห็ดห่าง อืม จังไดนะ โอ้เน่าแล้วครับ ดอกนี้เน่าใส่บ่ได้ เป็นเชื้อ อืม อีกดอกหนึ่ง อืม งามอยู่ครับ มาได้โฮมนี่ไข่แน่สามสี่ดอก เห็ดหน้าขาวครับ โอ้เน่าแล้ว เห็ดกอเทละดอกครับ เห็ดทานครับ ย่างจนลืมเขาครับซัวสิพ่อแต่ละดอกโอ้ยย่างคักเลยมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานการลอกโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้เนาะ ผลงานมื้อนี้ก็เป็นเห็ดก่อแดงล่ะครับส่วนหลายนะ เห็ดก่อแดงมีบานมีตูมล่ะครับแต่ว่าห่างคักครับเห็ดมื้อนี่ย่างจนลืมขาวพุ่นล่ะกว่าสิพ้อแต่ละดอกเนาะถ้าโฮมใดคนบ่เข้าก็เออใครแน่หม่องละดอกสองดอกพอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับ แล้วก็เห็ดหน้าขาวนี่ก็มีห่างๆครับเห็ดหน้าขาวก็ออกห่างครับมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคือกันครับสำหรับเห็ดอันหน้าขาวเนี่ย ส่วนเห็ดอันอื่นบ่ว่าสิเป็นเห็ดเผิ่งนกยูงหรือว่าเห็ดแนวอื่นล่ะครับบ่มีเลยครับหาเบิ่งหมดแล้วย่างไปทุกหม่องที่เคยเอาก็บ่มีแล้วครับ ส่วนเห็ดก่อนี่ก็ออกห่างครับสำหรับท่านที่ ถามว่าออกพรรษาสิยังยังมีให้เก็บบ่นี่โอ้ผมว่ายากอยู่เด้อครับแต่มื้อนี้ก็ยังยากส่ำนี้แล้วสวบอีกไปอีก สี่ห้า มื้อ สิยากส่ำใดเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ความหมานก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ล่ะครับเออได้เห็ดอัน ก่อเข่ามานำสี่ห้าดอกครับนี่เห็ดก่อเข่า พี่น้องเบิ่งนะครับเห็ดก่อเข่าหรือว่าบางท่านอาจจะเอิ้นเห็ดนกเขาเนาะครับนี่ล่ะ ก็กินก็คล้ายๆกับเห็ดก่อแดงใหญ่แหละครับแต่ว่าบ่หวานครับมันเนี่ยอันนี้ออกหวานๆครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้ความหมานก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แหละครับแต่ว่าได้บ่หลายเนาะครับเนาะก็พอได้อยู่ได้กินพอแล้วคาบอยู่ดอกเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ่หมานครับ